เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Rung Sea นะผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชม ทำครูบานะครับผม <laughs> ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยรู้จักไหม <laughs>
ด้วย รถจะชนหมูเด้ง
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมทำนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย สำหรับอย่างแรกที่เราต้องมีนะครับผมก็คืออ่า Lucky Bead นะครับผม Lucky Bead นะครับก็มาซื้อได้ที่ร้านค้าตรงนี้เลยนะราคา หนึ่งพัน ล้านโกนะคุณผู้ชมก็กดซื้อไปเลย นี่ Lucky Bead ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผม แล้วก็อย่างต่อไปที่เราต้องหานะครับก็คืออ่า Skibidi Toilet นะครับผม วิธีหา Skibidi Toilet นะครับเราก็จะได้จากการตี G-Man นะคุณผู้ชมนะนี่ G-Man นะครับมันก็จะอยู่ตรง เกาะนี้เลยนะเราจะมาเสก G-Man กันนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้อ่าตรงไหนวะอ่าตรงนี้ครับมันต้องใช้ G Off นะครับเพื่อ spawn เป็นบอส G-Man นะผม ซึ่งวิธีการหา G Off ก็คือมาตีมอนเกาะนี้ นะเราก็จะมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้นะครับหรือว่าเราจะไปซื้อที่ร้านค้าของเกาะแรกก็ได้นะคุณผู้ชมนะมันก็มี G Off ขายอยู่เหมือนกันนะ ก็ G Off นะผมหน้าตานะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ผม G Off สีเหลืองๆแบบนี้นะ เราก็มาเสกตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บ เนี่ยผม บอส G-Man ก็จะปรากฏตัวขึ้นนะครับเราก็ทำการไปฟันมันเลยครับผมนี่ผมใช้
เทนสกะเทนโช
ดาบ ดาบนี้ แบบตึงๆ เป็นไงครั้งเดียวตาย <laughs> ก็ใครเงินเยอะก็ไปซื้อเอ่อ G Off เยอะๆต้องมาเสกรัวๆนะเพราะว่าบอสตัวนี้มันก็ไม่โหดเท่าไหร่นะถ้าแบบมีของโหดๆอ่ะเออคุณผู้ชมก็ตีไป มันก็มีโอกาสนะผมที่จะ drop เป็น Skibidi Toilet นะครับผมเนี่ย Skibidi Toilet ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ อ่ะพอคุณผู้ชมได้ Skibidi Toilet นะครับอย่างต่อไปที่เราต้องหานะครับก็คืออ่า Robux ครับผม วิธีการหา Robux นะครับผมก็คือคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ บินไปหลังเกาะแรกนะ หลังเกาะแรกมันก็จะมีเกาะเอ่อเหมือนเป็นถ้ำนะเป็นเหมืองนะ แต่มันไม่ใช่เหมืองที่ต้องไปขุดหินมันต้องไปดูดซ่วมนะเนี่ย เราก็มาซื้อเอ่ออะไรเนี่ย ที่ดูดเอ่อที่ดูดซ่วมไม่ใช่ที่ดูดซ่วม เนี่ยผมที่ดูดซ่วม มาดูดซ่วมนะเออขายตรงนี้ร้อยเจมนะเราก็เข้ามาในนี้ได้เลย เนี่ยมันก็จะมีส้วมมากมายให้เราไปดูดส้วมนะเนี่ยเอาเลยแล้วก็กดไปเลยมันก็มีโอกาสที่ได้ของต่างๆนะ นี่ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ่ะก็ให้คุณผู้ชม ดูส้วมไปนะมันก็มีโอกาสที่จะได้เนี่ย Robux นะมันจะเป็นเงินแบบนี้แหละ Robux นะ ก็พอคุณผู้ชมได้ Robux แล้วนะอย่างต่อไปเราต้องหาก็คือ V ครับผม V นะมันจะเป็นตัว V นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อะไรทำไมมันต้องชื่อ V ไม่รู้เนี่ย เออ เราได้ V แล้วนะ V ครับ หายังไงนะ หาจากการสุ่มครับผมสุ่มไอเทมนะ เอ่อที่เกาะแรกนะผมพูดแดดไม่ไปสักทีเลย นี่ครับผม เอ็น พี ซี สุ่มไอเทมนะคุณผู้ชมก็ไปสุ่มไป ใช้เงิน สองหมื่น ล้านนะคุณผู้ชม กดสุ่มไปเรื่อยๆนะ มันก็มีโอกาสที่ได้เป็น V นะคุณผู้ชมนะ โอเคผมพอคุณผู้ชมรับได้ Lucky Beast นะผมแล้วก็ V นะ Robux แล้วก็ Skibidi Toilet นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมครับผม ไปที่เกาะนี้ครับผมตามผมมาเลยนะ บินมา อันนี้เป็นเกาะหิมะนะ ขี่มาหลังเกาะหิมะเราก็จะเจอเกาะนี้เลยนะ ก็ให้คุณผู้ชมครับจอดลงไปเลย จอดไปโอเค ลงจอดไปแล้วก็เข้ามาก็จะเจอกับพระพุทธรูปแบบนี้นะคุณผู้ชมพระพุทธรูป เราก็ทำการนะ เตรียมเงินมาครับผมเอ่อประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อย เท่าไหร่วะคือกี่หมื่นล้านเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยร้อยหมื่นล้าน เฮ้ยมันเรียกไงวะเฮ้ยช่างมันเถอะนะก็เอาเป็นว่าใช้เท่านี้แหละเออแล้วก็แปดพัน gem นะแล้วก็ Lucky Beast ครับผม Skibidi Toilet คู่วีก็ Robux ครับแล้วก็ค่าหัวอีกห้าพันล้านนะเราก็ได้ครูบามานั่นเองกดทำเลยปึ๊บ อ่าพอเรากดทำมาแล้ว เราก็จะได้ครูบา book มาแบบนี้นะคุณผู้ชม ครูบา book ก็กด use ไปเลยกดใช้ไปปึ๊บ ครูบา book จะอยู่ในช่องเอ่อ Store Power หรือเปล่า อ่านี่ครับผมครูบา มาดูว่ามันจะมี skill หมูเด้งหรือเปล่านะ อ่ามาดูกัน skill Z ครับผม อ๋อ เฮ้ยเป็นการปล่อยพลังแบบ คลื่นเอฟเฟกต์แบบครูบาไป แล้วก็ skill X ครับผม
พลังธรรมะ ชนะอธรรม
<laughs> ธรรมะชนะอธรรม แล้วก็ skill C ครับผม อ๋อ อะไรแสงแห่งธรรมเหรอมันคืออะไรวะ อ่ะ skill V มีไหม อืม โอเคครับตอนนี้แบบว่าปัญญาเยอะมากครับผมมีแสงแห่งธรรมอยู่เต็มตัวเลยตอนนี้ เออ เอา skill Z มาดิ เป็นการขับนะ skill X skill X
พลังธรรมะ ชนะอธรรม
อ๋อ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  เฮ้ย โคตรโหดอ่ะ โคตรโหดอ่ะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าแรงเปล่านะแต่ว่าแบบ ผมว่าฮาดีเหมือนกันนะเออก็ไปทำกันได้นะสำหรับพลังครูบานะ สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะผมดูแสงครับเนี่ยเออสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ